สวัสดีครับทุกคน เฮ้ ว่าลงแต่ลูกชาวบ้าน ว่าลูกตัวอื่นไปไหนหมดเธอ เธอ นี่ไงลูก อยู่ครบค่ะ แต่ว่าลูกชาวบ้านนั้นเธอเข้าใจไหม มันย่ำได้ทุกส่วนนั้น <laughs> ย่ำได้ทุกส่วน เธอไม่ตกหลุมรักลูกชาวบ้านเนอะ เธอบอกมาสิ <laughs> เธอ ลูกชาวบ้านตกคนไปครึ่งเมือง <laughs> เลยพี่ดอลล่านี่ พี่ดอลล่าเขาไม่ค่อยชอบแบบว่า พี่บ่าวนี่มันแบบเสนอหน้า ทุกคนเข้าใจไหม แบบมันต้องคอแข็งคอขา ต้องแบบถึงก่อนเพื่อน น้ำใจอะไร ถึงพี่ดอลล่ามันแบบ มันไม่ชอบ มันไม่ชอบมั่ว มันไม่ชอบเสนอหน้า มันไม่ชอบแย่งความรักกับใคร ของกินอะไรก็ไม่ชอบแย่ง แต่ถ้าแมวเลียนแย่งนะ <laughs> นี่ เดี๋ยวเอาตัวอื่นมาให้แล เดี๋ยวว่าได้ลงแต่ลูกชาวบ้านเธอ ลูกชาวบ้านมันตามฆ่าฉันอยู่ทั้งวันทั้งคืน ไม่ลงเปือ นี่เพิ่งไปปลุกออกมาจากในห้องนะ แต่พี่ดอลล่านี่ ไอ้ไรอ่ะ อุ้มฉันพูดถึงแต่ลูกชาวบ้าน <laughs> พี่ดอลล่าสุดหล่อ หล่อจริงๆ เลย จุ๊บได้แป๊บๆ พี่ดอลล่า เขาน่ารักนะเธอ แต่ว่าใครไม่แต่มาจ้องแจ้งใส่ก่อน เขาน่ารักมากเลยแหละ เธอว่าลูกชาวบ้านกับพี่ดอลล่าก็ใหญ่หวา พี่ดอลล่าใหญ่หวา 7 ขวบแล้วลูกบ่าว นี่แมวในวันนี้ฉันตั้งใจมากเลยว่าจะเอามาเลี้ยงนะลูกบ่าวเนาะ นะลูกบ่าวเนาะ ลูกบ่าวครับ มาแล้ว มาแล้ว หนูแต้ม เธอไม่รู้จักหนูแต้มหรอ เธออยู่ปรือ เธอไม่รู้จักอะ หนูแต้มติดทุกช็อต <laughs> น่ารักหนูแต้ม ตัวเมียนะ ตัวนี้ตัวเมียเธอ ที่อยู่ประจำมันคือตัวเมียตัวเดียวทั้งบ้าน ไอ้โมโม่หนูมามั่งไม่มามั่ง เนี่ยน่ารักตะตือ นอนกับหม่ามี้ทุกวัน เท่าแต่ว่ามันไม่ได้จ้ำมัน ไม่ได้จับแล้วเต็มไม้เต็มมือกันเธอ น่ารักตานี้ เขาสะอาดแล้วลูกคุณหนู นี่ พี่ปุกปุยมาแล้วทุกคน พี่ปุกปุยอันอยู่ทุกวันเธอ เด็กอนามัยไปไหนไม่ได้ แต่ว่าที่มันไม่ค่อยออกข้างนอกกัน ลูกชาวบ้านหาเรื่อง ทุกวันนี้มีไอ้ส้มฉุนกันนะ โอ้ย ปวดหัวประสาทแดกวันๆ นี่สมองนี่ไม่ลงไปคิดอะไรเลยนะ คิดแต่ว่าเดี๋ยวไอ้ส้มฉุนนี่มากวาดแมวกูไหมวะ <laughs> ได้ยินเสียงแมวแล้วต้องแค่พุ่งออกมาเลย ไอ้น่ารักตาเธอ น่ารักตา พี่ปุ๋ยนี่เขาน่ารักนะเธอนะ เขาน่ารักแบบตามุตามินะอยู่นะ แบบหน้าตาลูกคุณหนูนะ ปุกปุ๋ยนะ มาเร็ว เอาไหมลูกบ่าว น่ารักเธอ วังนี้เขาไม่ได้เข้านอนในห้องแล้ว แล้วลูกชาวบ้านชิง เอวอีหักแล้ว มาแล้วเธอ ลูกชาวบ้านมาแล้วเธอ ขาดได้ปรือ ขาดไม่ได้ลูกชาวบ้าน ใครทำอะไรก็ไปทำก่อน ลูกชาวบ้านสแตนด์บายรอตลอดเวลา ใครทำอะไรก็ไปตา <laughs> ลูกชาวบ้านอยู่ข้างขาเสมอ มันน่ารักนี่นะลูกชาวบ้านนะเธอเนาะ น่ารักนี่ เอ๊ะ อย่าว่าแต่โบเธอเลยที่ว่าถูกมันตก ฉันนี่ถูกมันตก ตัวอื่นไม่ค่อยซื้อไรให้แล้ว หว่างนี้ซื้อให้ลูกชาวบ้านแหละเธอ น่ารักตะเธอแหละ ตัง ไม่น่ารักปือนี่เธอ <laughs> ปากไม่ค่อยมิ้นแล้วเว้ย หว่างนี้ปากไม่ค่อยมิ้นแล้ว นี่ทุกคน ลูกบ่าวพี่ศรีนิน เด็กชายปิงชู ปิงชูนี่เลี้ยงตั้งแต่เด็กเหมือนเลยเธอ กับไอ้หนูแต่มันเหมือนกันเธอ จะแยกไม่ออก เอาไหมลูกบ่าว กินไรไม่ค่อยเป็นเด็กนี่ กินไรไม่ค่อยเป็น น่ารักจังนะโคนม ยังอยู่สองตัวโคนม ไอไร ไอ มาแล้ว อันธพาลของเมือง